สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับเจอกันเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 9 เดือน 9 2567 นะครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นวันดีเดือนดีนะครับก็ขอให้แนวทางเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์ของเรานะครับพี่ๆตั้งแต่วัน พฤหัสเนาะที่ผมพูดไว้ว่าถ้าเกิดแนวทาง ไม่เข้าภายใน 3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเนาะก็จะหยุดลงนะครับบังเอิญว่า มาทั้ง 3 วันนะครับพี่เนาะ ศุกร์กับเสาร์เนี่ยถือว่าปังๆนะครับเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้วันอาทิตย์นั้นมาแค่สายรูดก็ถือว่ายังมาอยู่นะครับพี่เนาะก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางเนาะนะครับตอนแรกผมว่าจะหยุดลงแต่ว่าพี่ๆสมาชิกขอให้ลงเหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามแนวทางนะครับผมเนาะไม่ว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดนะครับพี่ ส่วนแนวทางของวันที่ 8 นะครับเมื่อวานนี้เนาะของเราขอสรุปผลก่อนนะครับ เมื่อวานผมให้ 8 กับ 4 นะครับผลที่ออก 192 กับ 44 นะครับพี่ๆเนาะ ของเราก็ใครรูดที่ 4 นะครับเข้าไปที่ 44 เน้น 41 43 นะครับเข้ามา 44 ส่วนลาวสตาร์ VIP ให้ 8 กับ 2 ผลที่ออก 876 กับ 30 นะครับเสียดายที่เลข 8 ไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่เนาะถ้าเกิดเลข 8 มาอยู่หลักหน่วยหลัก 10 ก็ยังจะมาสายรูดหรือว่าสายเจาะนะครับ รอบนี้ของเราก็หลุดไปนะครับพี่เนาะ ก็มาแค่ลาวสตาร์สายรูดนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่ 9 นะครับลุยกันต่อเนาะนะครับขอให้ วันที่ 9 เดือน 9 เป็นวันที่ดีก็แล้วกันนะครับพี่เนาะก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับน้องแอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตาม สมาชิกใหม่นะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หวยลาวสตาร์นะครับให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข 7 นะครับผม 72 74 79 12 14 19 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 172 นะครับ ตัวเน้นจะเป็นที่ 72 74 14 นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับผมให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข 1 นะครับ 10 13 17 50 53 57 3ตัวให้ไปที่513นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้ก็ขอให้แนวทางที่ให้ไปเนาะเด้งๆปังๆขอให้พี่ๆสมาชิกที่เข้ามาติดตามแนวทางมีโชคกันทุกท่านนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ให้การติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ